ครับ สวัสดีครับ วันนี้จะมาสอนวิธีการต่อ อาทีวีเข้ากับกล่องสัญญาณดาวเทียมนะครับ วันนี้ผมจะจะสอนเป็นสองสองอย่างนะครับ คือต่อ สาย AV กับต่อ HDMI นะครับ ครับสำหรับการต่ออาทั้งสองอย่างนี้ใช้ได้ทั้งหมดนะครับ ทั้งเครื่องเล่น DVD กล่องรับสัญญาณ ดิจิตอล กล่องรับสัญญาณดาวเทียม หรือว่าเครื่องเล่นพวกอ่า Android Box อะไรต่างๆ อ่าใช้งานเหมือนกันหมด ครับ วันนี้ผมจะมาต่อนะครับ คือวันนี้ผม จะใช้เป็น DVD นะครับ ในการจำลอง ให้เปรียบเสมือนกับอ่า กล่องสัญญาณดาวเทียมนะครับ ก็คือการต่อ ใช้งานใช้ใช้งานเหมือนกันนะครับ อันแรกนะจะเป็นการต่อแบบ HDMI นะครับ ครับก่อนอื่นนะครับ เราต่อ สาย HDMI นะครับ จากกล่อง รับสัญญาณดาวเทียมนะครับ จะเป็นเขาจะเขียนว่าเป็นพอร์ต HDMI นะครับ ต่อเข้า เสร็จแล้วนะครับ อีกฝั่งหนึ่งนะครับ ของสาย HDMI นะครับ ให้ต่อเข้ากับข้างหลังทีวีนะครับ ข้างหลังทีวีก็จะมี บอกเป็น HD HDMI input นะครับ ตัวนี้จะเป็น HD ที วี หรือทีวีบางบางรุ่นก็จะเป็น HDMI นะครับ มีพอร์ตก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เห็นหรือเปล่าครับเสียบเข้าไปนะครับ ครับ เมื่อเราต่ออ่า สาย HDMI จากกล่องรับสัญญาณดาวเทียมนะครับ เข้ากับ อ่าทีวีเสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหม ต่อไปใช่ไหมครับ ให้เรากด ปุ่มซอสนะครับ ปุ่มนี้นะครับ เพื่อเลือกอ่าตัวรับสัญญาณนะครับ ให้เลือกไปที่ HDMI นะครับ อ่า แค่นี้ก็ ใช้กับ กล่องรับสัญญาณดาวเทียมได้แล้วครับ ทีวีก็จะมีภาพมีเสียง ครับอ่าอันที่สองก็จะเป็นการต่อกล่องรับสัญญาณดาวเทียมนะครับ เข้ากับทีวีโดยใช้อ่าสาย AV นะครับ ก็คือสาย สามสีนะครับ สีเหลือง สีแดง สีขาวนะครับ อ่าตัวสีเหลืองนี้จะเป็น สัญญาณภาพนะครับ ส่วนสีแดงกับ สีขาวจะเป็นสัญญาณเสียงนะครับ เสียง R กับเสียง L นะครับ ซ้ายขวานะครับ วิธีการต่อก็คือ ต่อสาย เหลือง แดงขาวนะครับ เข้ากับอ่าตัว กล่องรับสัญญาณดาวเทียมนะครับ ครับ โดยต่อสีเหลืองเข้ากับสีเหลืองนะครับวิดีโอนะครับ อ่า สีแดง เข้ากับสีแดงครับ R ลำโพง R นะครับ สีขาวเข้ากับสีขาวครับลำโพง L ต่อไปนะครับอีกฝั่งหนึ่ง ของสายนะครับ ให้ต่อกับอ่าทีวีนะครับ อ่า ต่อเหมือนกันนะครับ สีเหลืองครับวิดีโอเข้ากับสีเหลือง สีขาวนะครับ ลำโพง R ลำโพง L นะครับ เข้ากับสีขาวแล้วก็สีแดง ลำโพง R ต่อตามสีนะครับ อ่า เดี๋ยว ผมอธิบายนะครับ อ่า เวลาที่เราใช้งานใช่ไหมครับ อ่า มีแต่เสียงไม่มีภาพ อ่า สันนิษฐานได้ว่า คร่าวๆก็คืออาจสายเส้นนี้ครับ สีเหลืองเนี่ยอาจจะ อาจจะเสียนะครับ หรือว่าอ่าลำโพงดังข้างเดียวอะไรเงี้ยครับหรือว่าไม่ดังเลยก็อาจจะเป็นสาย สองเส้นนี้นะครับ สีแดงกับสีขาวเสีย ครับ ต่อไปก็เป็นการอ่าค้นหาสัญญาณภาพนะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ โดยที่เรากดไปที่ปุ่มซอสนะครับ ปุ่มซอสปุ่มนี้นะครับ ซอส กดเข้าไป อ่า แล้วเลือกไปที่ เอ วี นะครับ แล้วกดปุ่มโอเคนะครับ ปุ่มกลาง ปุ่มโอเค โอเคครับ แค่นี้ก็จะได้สัญญาณภาพแล้วก็สัญญาณเสียง ในการต่ออ่ากล่อง รับสัญญาณดาวเทียมกับทีวีนะครับ ขอบคุณครับ